นิเทศสิบสองว่าด้วยอาการดับแห่งตัณหา อาการดับแห่งโลก ภิกขุทั้งหลายความดับแห่งโลกเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยตาด้วยรูปด้วยจึงเกิดจักขุวิญญาณขึ้น การประจวบพร้อมทั้งสามอย่างนั้นจึงเกิดมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดมีตัณหา เพราะความดับด้วยความจางคลายไปโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้นแหละ จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะความดับแห่งชาติชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสและอุปายาสะจึงดับไม่เหลือ ความดับไม่เหลือแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนั้นย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้คือความดับแห่งโลก ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยหูด้วยเสียงด้วยจึงเกิดโสตวิญญาณขึ้น การประจวบพร้อมทั้งสามอย่างนั้นจึงเกิดมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดมีตัณหา เพราะความดับด้วยความจางคลายไปโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้นแหละ จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะความดับแห่งชาติชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสและอุปายาสะจึงดับไม่เหลือ ความดับไม่เหลือแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนั้นย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้คือความดับแห่งโลก ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยจมูกด้วยกลิ่นด้วยจึงเกิดฆานวิญญาณขึ้น การประจวบพร้อมทั้งสามอย่างนั้นจึงเกิดมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดมีตัณหา เพราะความดับด้วยความจางคลายไปโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้นแหละ จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะความดับแห่งชาติชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสและอุปายาสะจึงดับไม่เหลือ ความดับไม่เหลือแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนั้นย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้คือความดับแห่งโลก ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยลิ้นด้วยรสด้วยจึงเกิดชิวหาวิญญาณขึ้น การประจวบพร้อมทั้งสามอย่างนั้นจึงเกิดมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดมีตัณหา เพราะความดับด้วยความจางคลายไปโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้นแหละ จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะความดับแห่งชาติชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสและอุปายาสะจึงดับไม่เหลือ ความดับไม่เหลือแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนั้นย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้คือความดับแห่งโลก ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยกายด้วยโผฏฐัพพะด้วยจึงเกิดกายวิญญาณขึ้น การประจวบพร้อมทั้งสามอย่างนั้นจึงเกิดมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดมีตัณหา เพราะความดับด้วยความจางคลายไปโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้นแหละ จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะความดับแห่งชาติชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสและอุปายาสะจึงดับไม่เหลือ ความดับไม่เหลือแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนั้นย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้คือความดับแห่งโลก ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยใจด้วยธรรมารมณ์ด้วยจึงเกิดมโนวิญญาณขึ้น การประจวบพร้อมทั้งสามอย่างนั้นจึงเกิดมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดมีตัณหา เพราะความดับด้วยความจางคลายไปโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้นแหละ จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะความดับแห่งชาติชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสและอุปายาสะจึงดับไม่เหลือ ความดับไม่เหลือแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนั้นย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้คือความดับแห่งโลก